สวัสดีครับอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
อันฝากเต้นเนี่ยเด้อเนี่ย
เอ้า
คันข่อยบ่ได้ใส่เต้น
ได้กินหยังครับพ่อสวัสดีครับพ่อ
คันไหน
ได้กินหยัง
ข่อยขึ้นคันนี้
บักเฝ้า
บักพร้าว
คันทุกข่อยเขาบ่ได้ใส่เต้นข่อยใส่แต่ลัง เต้นขึ้น
เอามา
คันขาว
หันหน้ามาเนี่ยครับพ่อ
มันบ่ได้
แซ่บปะ กินหยังน่ะ ได้จำหยัง
มาองุ่น
เอ๊ะกำลังข่อยอยู่ไสอยู่รถคันไหน
เพราะว่าจะไว้กับมันพวกเขาก็ได้ทับเนี่ยมื้อเช้าได้เปิดเอามากลาง
เออ
แซ่บปะพ่อ แซ่บบ่ลูกถาม กินเอาสูตรอิชิตันข่อยได้ปะ
มันเป็นจางๆเนาะหรือเขาบ่ปวกกินเลยเนาะ น้ำหมู่บ้านน่ะแซ่บกว่าเนาะ หมู่บ้านน่ะหวานกว่า
<laughs> นี่พ่อแหลมครับ กินข้าวไปแล้วพ่อ
กินแล้ว
กินแล้ว
กินกันยัง
แกงปลา
ปลาแกง
ปลาหวาน
แกงปลา
โอ้ อีแม่นุ่ยอยู่ไสแม่นุ่ย
หืม
แม่นุ่ยอยู่ไส สาวโนเฮ
งานแล้วไป
เดี๋ยวถ้าขึ้นครับ
เหมือนเดิม ยังล่ะสวัสดีค่ะไล่สดเตี๋ย ยังมาไล่ตอนแม่งามแม่ล่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปโอ้เดี๋ยวกิน
ตำฮง
แม่ พ่อ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับมือค้าอยู่กับเล่นยกบ่ได้พี่น้อง
พ่อสวัสดีครับค่ายหยังค่ายหยัง อ๋อ ไม่พ่อ
อันนี้ก็เลย
พ่อก็ยังพูดผู้รอคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
คนรอเนาะ
มาเถอะ
รอรอรอ
อาจจะคอนแน่ก่อนลำ
<laughs> จังลอง
เอาจังหน่อยจังหน่อย
ย่างไปรอจังหน่อยสักคนยังกลับมา
อ๋อ <coughs> เดี๋ยวผมมาหาได้ครับเด้อ
จังไดรถ
มันนี่สิปักให้
นี่ดิให้อ้ายปักให้
กำลังว่ากัน
ฝากช่องแม่นี่ล่ะรจนาลำเพลิน Official
ช่องหยังก่อน
รจนาลำเพลิน Official
รจนาลำเพลิน Official
ฝากให้แม่นะ
ของพ่อยุทธแล้วก็แบ่งให้ทีมงานคอนวอยอีกชุดหนึ่งจะเท่ากัน
ครับเฮ็ดจังไดลูก
แล้วก็พี่น้องมาอีกชุดหนึ่ง
ปัก
โทรศัพท์ไปทุบๆซะก่อนอีก
สิเฮ็ดอีหยังเนี่ย
สิอันปักหมุดอันนั้น หมายเลขบัญชี
อ๋อ
ไป
สิปักพาเป็นตัวเลขคือเป็นไงเป็นตัวหนังสือบ่แม่นบ่
จ้ะ
ซื้อเลยลูก แล้วพี่แม่จะถือกล้องให้
ได้
ปักในเฟซตัวเลขก็ได้มั้ย
โอ้เฮ็ดไปโลดให้เขาเคยเฮ็ด ได้ล่ะมาพี่มาพี่
พี่นางคอยนั่งหาเจ้าไรเอ้า
สวัสดีเลยสวัสดีค่ะ
ข่อยก็ยังว่าบอกแม่ลำไย
สวัสดีค่ะ
เออแล้วบอกอยู่นั่นล่ะ
อยู่ส่วนปุ่นเด้อ
แม่บ่เห็นโดนแล้วเนาะแม่สวัสดีค่ะ
ว่าคุณรจนา เนี่ยจะมามองไหนแล้วไปบ้าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่เดี๋ยวเด้อแม่สิ
เดี๋ยวว่าพออยู่
เดี๋ยวเด้อแม่สิลุกให้นางอยู่แป๊บหนึง
ไปยาเถอะนั่งผมบ่ แล้วแม่จะบ่สั่งข่อยนะเออจะบอกพี่คนเหรอเด้อแม่ติ๊ง
ยิ้มไปไปกินข้าวสาร
ปาดเป็น FC น้องมาน่าน่ะแม่
เอาเล่าให้มือปิดว่องเด้
เด้
เอฟซีได้หมดสุคน
โอ้เด้
ข่อยว่าเที่ยวมาข่อยว่าถึงเมื่อท่านเปิดว่องน้องอยู่ใส่หาว่าย้ายข่อยเมื่อนั่งในพนัน
ก็บ่ใส่น้ำตาลใส่หยัง
เอา
แม่เล่าแกง แม่อันเลขาแม่สุภาพ
เบาแล้วข่อยมาตะน้องบัวลำพูเห็ดไข่นั่น
คือบอกมา
ข่อยลืมก็ยังว่า
FC พี่พ่อหวัง
ป้าที่โท ออกจากลาดพร้าวสบายสองมาหอด
ไกลติแม่
อยู่ซอย101คุณแม่เราบังเล่น
โอ้
เอาพี่นางจะเอาน้ำตาลลงอีกเอาใส่แบงเอาสบู่น้ำข่อย
ใส่ลูกบอกพันบอก200
เออ
ในบ้านของงาน
นี่เด้
200บัตรของงานก็ได้สบู่พร้อม
เออปกติก็ได้
200เข้างานฟรีค่ะ สบู่อิงออนของเรานะคะ เป็น สปอนเซอร์
ใส่บ่ได้
ต้องใส่อันนี้เนาะ
เอ้ข่อยใส่แต่ของเด็กไม่ตั้งยาสระผมเออก็ยาดอก
บ่สันแม่ก็เข้าไปก่อนเทั้งโทรศัพท์ให้ไอ้เงาะ
รถจะน่าจะลงซะ
แม่ยายเอาโทรศัพท์ออกฉันสิลุกนี่แม่
เอาไอ้ข่อยท่านเห็นไอ้ข่อยอยู่เด้
เจ้าโทรหยิบโทรศัพท์ออกให้ฉันฉันลุกได้เลย เออนั่นล่ะ
สิซื้อหยังมาฝาก
แม่มานั่งพี่แม่
วางไอ้วาง
น้อยๆมานั่งผิด
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่หวัง สวัสดีครับก่อนลูก
ไว้ท่านเห็นกัน
เราต้องหัด
เออหัดแต่งลูกหัดแต่งเออ อันนั้นต้วยดัง เชียร์แม่โลดแม่เรียนมา
ไม่โดนเรียกเยอะเรียกเสียงเฮียจะไปเอิ้น
เอาตื่นในของบอก
จ้าที่แล้ว
9 นาทีแล้วลูก
พอ
ตาบ่ค่อยดี
เอากระยาดอกที่เพิ่นหันละ
มาหยังเยก
มา
มาแล้วตัวบัดนี้
มาหยังบัดนี้
เพราะว่าจะหาหน้าที่ยังมาอีกน่ะ รอบหนึงนะดิ
อภิบุญหน่อย ละนอนคนเดียวเปรี้ยวใจเศร้าได้แต่คิดถึงเขาใจเฮาเอาเนาะอุกอัง หวนคิดถึงความหลังแต่รักยังบ่แตกมางยังหวานช่ำซื่นอุรา
เป็นน้องสาว
และเดี๋ยวนี้เปรียบดังฟ้ามีเมฆใหญ่ไหลมาบัง พี่เป็นคนผิดหวังได้นั่งเหงา ดอกนอน กุม
ได้นอนกลุ่ม
โอ้เธอจ้าพี่มานั่งตามือลอย พี่บุญน้อยสอยดาวเสาเด็ดไม่ถึง
เชิด เชิด
เธอเปล่งแสงสกาวเนื้อดาววดึง
นี่
คิดแล้วสักวันหนึ่งพี่ต้องช้ำนั่งนองน้ำตา
เฮ็ด เฮ็ด
พี่เป็นดินเฝ้าทวินไม้ปองดวงดาวแต่ต้องแพ้เขาเพราะเจ้าบ่าวน้องเป็นเศรษฐี เธอมองเห็น พี่เป็นเพียงเศษธุลีรักกันมาหลายปีแต่บัดนี้วิมานทลาย
อ่ะเต้ยเต้ยเต้ย
ตัวของอ้ายได้แต่รอวันตายคือได้ปันต่อคือปอมัดไม่สูงคนใหญ่นา
เฮ็ดเฮ็ด
ฮักต่อฝ่าแต่ก็บ่สนใจแฟนทางไกลเขามาคุยกันเดียวบัดเราลืมหมอจอยเต็มที่คอยใช้คอยนั้นเปียวเสาเลยบ่เกี่ยวคนไกลทุกจน คนเอ้ยคนนอคน คงมีสักคนที่พี่มั่งมีเงินแสน
เฮ็ด
จะไปหาทำงานฮ่องกงแจแปนแล้วควงแฟนแม่มาหน้าตาโสภี
เฮ็ดเฮ็ด
ฝากอวยพรขอวอนให้น้องสมใจ อยู่คู่กันไปกับแฟนใหม่น้องจงสุขี พี่คนทุกข์จึงพายเศรษฐี ลาน้องพี่ นี่ไปหาเงินสร้างตัว
สำเนียงป่ะ
ใช่มันมัวไปหลงมัวมัวเสาต้มจนตื่มลืมเขาเธอนี่สินี่มุมบ่นอคันคิดพ่อกาสิบ่สนใจทนบ่ไหวกาสิอดเศร้าคอยลืมที่หน่อยคอยคนที่เขาจริงใจต่อคงพอสิได้มีแท้แน่นอนวอนให้เธอโชคดีกับหนุ่มเศรษฐีคนที่คู่ควรเหมาะสม
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด
ฝากใจหวังดีจริงนะเอวกลมถึงพี่ตรมถึงผมระทมก็ยอมต่อแต่นี้ไม่มีพี่อีกแล้วนะตัวพี่จะไปให้ไกลบังอ่อนเจ้ามีคู่เข้ามาอยู่เคียงนอนพี่นี้ขอจรลาไปก่อนนะดวงชีวัน ขั้นบุญมั่นขวัญยืนเย้าต่อไปมาบ่พอ เห็นหน้าทักทาย
เฮ็ด
กันกะละเห็นกันจำได้เห็นอยู่ท่าไหนก็อย่าได้ทายใหญ่ชาตินี่โนบุญโมคาได้สินอนให้เสแต่หมอนลาเจ้าก็ละสู่เก่าคนดีบุญเฮามีแต่กำบังไว้พี่ตกลงใจ
เฮ็ด
ขอไก่น้อง
นี่ครับพี่น้องก่อน
พี่บุญหน่อย
ขึ้นเวทีครับพี่น้องครับ วอร์มคอครับพี่น้อง
เอาไปทองพร้อมเด้อก่อนนี่ก่อนน้องพ่อเองเด้
โอเคครับพ่อ
เอาสวัสดี
จัดไป
สวัสดีครับผม
พ่อ
ฝากช่อง